ผมสวาท อุปฮาดนะครับ เป็นเกษตรกรนะครับ อยู่ที่พื้นที่ น้ำท่วม เคยน้ำท่วมปีที่แล้ว ใหม่ ก็มาทำใหม่หรือทำใหม่ ไม่รู้เท่าไหร่หายเสียหายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เก็บใส่ถุงไว้อย่างดี แต่พอน้ำมามันก็ทำให้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น เศษหรือเป็น อุปกรณ์สร้างบ้านนะที่มันถูกน้ำท่วมแล้วเราต้องทุบทิ้ง ตรงนี้เนี่ยทุบออกมาจาก โรงเหล้าชุมชนเล็กๆรอเอาไปปรับปรุงสร้างใหม่ คือปลวกพอตอนตอนน้ำมาเนี่ยมันอยู่ใต้ดินมันจะขึ้นบนหลังคาไปขึ้นหนีตายเหมือนกัน แต่พอมันพอมันหนีขึ้นไปแล้วพอน้ำลดมันก็ลงมากิน ในส่วนของหน่วยงานเขาก็มาช่วยเหลือเนาะเยียวยา จ่ายค่าเสียหายเรื่องการซ่อมบ้าน ซึ่งเราก็คิดว่าเราก็น่าจะได้ในเรื่องของวิสาหกิจด้วย แต่พอพอมาเขาให้เฉพาะค่าซ่อมบ้าน ในวิสาหกิจตรงนี้เนี่ยมันมี การเติมเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเราก็เอาข้าวนะที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาแปลเป็นเหล้าชุมชน ซึ่งเหล้าชุมชนเราก็ขออนุญาตมาตั้งแต่ปีหกสอง แต่หลังจากนั้นมาเราก็มาเจอน้ำท่วมปีหกสี่ พอเจอน้ำท่วมแล้วก็ไม่มีค่าช่วยเหลือชดเชยเยียวยาก็ไม่ได้ พอไม่ได้เราก็ยังยืนยันที่จะทำเนื่องจากว่า อย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นทางเลือกทางออกของเกษตรกรของชาวบ้านใน ในพื้นที่ เราเคยทำแล้วมันมันเคยได้แล้วมันนำไปสู่การการเป็นเจ้าของตัวเองแล้วไม่เสี่ยงกับเรื่องของ ราคาผลผลิตตกต่ำ ก็คงได้บางส่วนที่สามารถทำได้นะเบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าแค่ทาสีนี่ก็ งบประมาณที่ได้มาก็คงก็คง ได้ประมาณนั้น ซึ่งการซ่อมอย่างอื่นที่ให้มันคืนสภาพเดิมมันก็คงคงไม่พอ ชุดมอเตอร์พวกนี้มันหมุนได้ก็ไม่ดีแล้ว แต่ในส่วนของวิสาหกิจเนี่ยก็คงต้อง รอหาจังหวะหาความร่วมมือ จากทั้งกลุ่มแล้วก็ทั้งข้างนอกถึงจะมาขยับเดินหน้าในการประกอบการต่อไป จริงๆแล้วภัยพิบัติมันเกิดได้อยู่สองสามแบบเนาะอันที่หนึ่งมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติควบคุมไม่ได้อันนี้เราก็คงยอมรับอันที่สองก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละการบริหารจัดการที่มัน ไม่ได้ สนใจไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หลายอย่างเนี่ยนำไปสู่การบริหารจัดการที่คิดว่านะคนส่วนหนึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการ ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่มันผ่านมาหลายๆรอบเนี่ย มันเหมือนกับ โยนความผิดให้กับ ธรรมชาติจริงแล้วเนี่ยหลายเรื่องมนุษย์ทั้งนั้นเป็นคนทำ เรื่องนี้มันไม่ใช่ว่ามันเกิดมาปีที่แล้วมันเกิดมาหลายรอบหลายครั้ง มันคงต้องใช้ปัจจัยหลายส่วนที่จะต้องมาช่วยกันให้มันเกิดกลไกที่มัน มีส่วนร่วมจริงๆนะครับ เรายังยืนหยัดที่จะทำตรงนี้ต่อ ถึงแม้จะมีความเสียหายเกิดขึ้นแต่แต่เราก็ยังมีความหวังกับวิสาหกิจนี้